สวัสดีครับ นี่คือ MarwinChannel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ งาน Open Zoo ที่ซีคอนนะครับ มีสัตว์มากมายเลยนะครับ ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ เมื่อกี้ภาพหมานะครับ อันนี้ภาพนกครับ โอ้ โหงูสีส้ม ว้าว เอาอันนี้น่าจะเป็น bearded dragon นะครับ ว้าว ทำไม มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ ชิมปริมปิมปิมชิมปิมปิม งูมันเลื้อยเข้ามา มันเลื้อยขึ้นข้างบน มันคิดจะหนีหรือไง โอ้ล่วงครับ มันคิดจะหนีอีกหรือไม่ ค่อยๆครับ โอ้ ไม่แล้วครับ มันไม่คิดจะหนี ว้าว ตุ๊กตาเสือดาวนะครับ โอ้กบต้นไม้นี่นา เดี๋ยวแมงมุมเหรอ โอ้สัตว์มีพิษนะครับ อันนี้ผีเสื้อกลางคืนครับ ดักแด้ ว้าว นกฟอร์พัด โอ้เหี่ยวตัวเมื่อกี้อีกแล้ว ที่มันหิวหิว โอ้ มันหลับ ตัวนี้น่าจะคึกน่าดู โอ้โหน้องหมูวิ่ง เดี๋ยวทำไมมันขอมือแบบเนี้ย หมายักษ์ ออกมา โอ้อันนี้น่าจะชื่อว่า S2 นะ นอนหลับอยู่ อู้งาน ตัวใหญ่มากเลย ว้าว โอ้ลู่เฟิงนะครับ ชื่อว่าลู่เฟิง น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นสุนัขพันธุ์หายาก ว้าว American Grey เดี๋ยว นี่มันนกแก้วมาคอไม่ใช่หรอ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นโนรี rainbow เย่ ว้าว น้อง ferret ว้าว นอนขด blue tongue skin นอนอาซาเลยครับ อันนี้ chameleon อาบแสงแดดครับ อันนี้นกเค้า white face นะครับ อันนี้นกเค้าอินทรี อันนี้น่าจะเป็น meerkat ครับ อันนี้ม้าแคระมีม้าแคระสีขาวด้วย โอ้ อันนี้ที่นั่งครับ นี่ม้าแคระสีขาวกว่าเดิมเยอะเลย แต่จมูกดำครับ สีขาวเร็วทันใจ อันนี้ไก่ครับ ว้าว อันนี้ไข่ครับ อันนี้คือเต่าซูคาต้า อ้าวทับ ผักที่อยู่ใต้ในเท้าสงสัยไม่กินผัก ที่ตกลง อีกคำหนึ่งงำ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  เอาอีกไหม ตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยครับ อุ้ย ไอ้งำอุ้ยเอางำ ไอ้ยังไอ้เยอะไอ้เยอะเอ้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ โอ้โหร่วงหมดเลยครับ เต่าค่อยๆกินแล้วอ้าว ผมทำ โอ้ย ผมถือก่อนแต่ไม่ได้กิน ไอ้จ่าไอ้จ่าเอาล่วงอีกแล้ว <laughs> อันนี้กิ้งก่า bearded dragon หมูแคระตัวเล็กนะครับ นก cockatiel <laughs> หนูแฮมสเตอร์ วิ่ง ปันจัก
นี่ครับ เวลาแฮมสเตอร์
โอ้โห เมื่อกี้ถลายเถอะ
ไม่มันเหมือนอะไรอ่ะ
ให้ทายอันนี้น้องหมาหรือน้องแมว เฉลยมันคือน้องหมา โอ้โห สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ MarwinChannel